สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนประชาชนหมู่ที่ 10 บ้านบึงเจริญ เพื่อร้องขอก่อสร้างถนนคอนกรีต เนื่องจากถนนสายนี้ปัจจุบันมีสภาพทรุดโทรมเป็นหลุมเป็นบ่อ เนื่องจากผ่านการใช้งานมาเป็นเวลานานแล้ว และในช่วงฤดูฝนมีน้ำขังจำนวนมากทำให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกปลอดภัย และยังก่อให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ทางประชาชนจึงขอให้กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น อนุมัติงบประมาณเพื่อดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดกว้าง 5 เมตร ยาว 4,375 เมตร หนา 15 เซนติเมตร ขอขอบคุณครับ